สวัสดีครับมาพบกันกับรายการ The Player นะครับ รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับชีวิตนักเตะทั้งไทยและก็เทศนะครับ ที่โลดแล่นอยู่ในวงการฟุตบอลไทยแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับวงการฟุตบอลบ้านเรา ปรัชญาการใช้ชีวิตนะครับการเดินทางสู่ความสำเร็จ การก้าวข้ามอุปสรรคสู่การเป็นยอดนักเตะรวมไปถึงทริคดีๆนะครับของแต่ละสุภาพบุรุษลูกหนังว่าพวกเขาโดดเด่นจนเป็นคุณลักษณะได้อย่างไรเรามีมาฝากน้องๆแล้วก็เยาวชนกันแบบ Exclusive เลยทีเดียวครับ สำหรับเทปแรกของรายการ The Player นะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักดาราเอเชียคนล่าสุดของประเทศไทยอย่างเดอะโอ่งนะครับดุสิตเฉลิมแสน เจ้าของเท้าซ้ายระดับตำนานที่โดดเด่นในสนามหลักยึดตำแหน่งแบ็กซ้ายของทีมชาติไทยมาอย่างยาวนานจนแขวนสตั๊ดในที่สุด เรื่องราวของดาราเอเชียรายนี้ถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากครับ ผ่านทุกอย่างมาทั้งหมดทั้งเวลาที่ดีที่สุดแล้วก็เวลาที่แย่ที่สุดครับจนยืนหยัดอยู่ในสังคมลูกหนังได้แบบทรนงกันเลยทีเดียว ดุสิตเฉลิมแสนเกิดในครอบครัวนักกีฬาที่จังหวัดสกลนครครับไม่แปลกที่ดาวเตะรายนี้จะ ทะยานขึ้นมาอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ จากความใฝ่ฝันของเด็กบ้านนอกขอบฝีเท้าบวกพรแสวงครับเข้าสู่เส้นทางฟุตบอลที่รักการโลดแล่นทั้งในระดับสโมสรกับสิงห์เทโรศาสนะจนกระทั่งกลายมาเป็น BEC เทโร ดุสิตเฉลิมแสนประกาศความสำเร็จโดยการคว้าแชมป์ร่วมกับทีมเจ้าบุญทุ่มเมืองไทยถึง2สมัยซ้อนนะครับแล้วก็มีโอกาสก้าวไปเล่นฟุตบอลต่างแดนกับสโมสรโมฮันบากันในลีกของอินเดีย หลังนั้นมาเขาก็คว้าแชมป์วีลีก2สมัยกับฮองอัญญารายครับร่วมกับเพื่อนซีอย่างซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองชูเกียรติหนูสรุงรวมไปถึงทศตวรรณศรีปานหรือว่าตะวันศรีปานณเวลานั้น สำหรับเส้นทางทีมชาติแล้วดุสิตเฉลิมแสนเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จสูงสุดไม่ว่าก่อนหน้านี้ในการเล่นให้กับ Dream Team ซึ่งถือว่าเป็นสายเลือดใหม่ของวงการฟุตบอลไทยที่มีบิ๊กหอยธวัชชัยสัจกุลเป็นคนปลุกปั้นมาพร้อมกับความแปลกใหม่ของวงการฟุตบอลไทยเริ่มแรกเดิมทีดุสิตเฉลิมแสนเล่นในตำแหน่งกองกลางครับในทีมชาติไทยยุค Dream Team แต่ว่าหลังจากนั้นอีซ้ายจากสกลนครก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในวันและเวลาที่เปลี่ยนนะครับดุสิตเองก็ขยับตัวเองมาเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายจนยึดตัวหลักของทีมชาติไทยมาตลอด กับสถาบันการศึกษาอย่างวิทยาลัยพละชลบุรีนะครับดุสิตเฉลิมแสนก็ประสบความสำเร็จอย่างมากมายโดยการคว้าทีมคว้าแชมป์อย่างต่อเนื่องส่วนผลงานที่ติดตามแฟนบอลชาวไทยคือการพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ซีเกมได้ในปี 1997 ที่สนามเสนายันประเทศอินโดนีเซียแน่นอนว่าเกมนัดชิงชนะเลิศครับที่เป็นตัวชี้วัดว่าใครจะดีที่สุดในย่านนี้ ดุสิตเองก็เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ให้คำตอบกับทีมชาติไทยแล้วก็ให้คำตอบกับทีมอินโดนีเซียในจังหวะดวลจุดโทษกันหลังจากในเกมเสมอกัน 1-1 ก่อนที่จะเป็นดุสิตเฉลิมแสนครับยิงประตูคนสุดท้ายให้ทีมชาติไทยเอาชนะอินโดนีเซียไปได้ 4-2 นะครับท่ามกลางความโกรธเกรี้ยวโกรธาของแฟนบอลอีเหนาที่เผาสนามเสนายันหลังทีมตัวเองไม่ได้แชมป์ ขณะเดียวกันกลิ่นอายความสำเร็จมากมายในนามทีมชาติสายฟรีคิกสั่งได้และตำนานแบ็กซ้ายทีมชาติไทยก็ถาโถมความสำเร็จให้กับแฟนบอลชาวไทยและวงตระกูลอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งปี 2547 นะครับก็ประกาศเลิกเล่นทีมชาติไทยในที่สุดแล้วก็เป็นการเลิกเล่นแบบเป็นทางการ สำหรับ trophy ของดุสิตในนามทีมชาติไทยนั้นรายเรียงไม่ถ้วนแล้วครับมีเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นแชมป์คิงคัพครั้งที่ 25 ในนามทีมชาติไทยชุด B นะครับฟุตบอลอินดิเพนเดนต์คัพติดทีมดาราเอเชียในช่วงปี 2537 นะครับแชมป์ไทเกอร์คัพนะครับแชมป์ซีเกมซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นแชมป์ซีเกมที่เขาได้อย่างต่อเนื่องเหมือนกันในสมัยที่เล่นให้กับทางด้านของทีมชาติไทยอีกทั้งยังเป็นหนึ่งในผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดของวงการฟุตบอลไทยนะครับสามารถพาทีมชาติไทยผ่านเข้ารอบ 10 ทีมสุดท้ายการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียไปได้ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่สามารถทำกันได้แล้วครับรวมไปถึงการคว้าอันดับ 4 การแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ 14 ที่ประเทศเกาหลีใต้ที่ปูซาน แล้วก็มีเอเชียนเกมครั้งที่ 13 ด้วยนะครับที่กรุงเทพมหานครที่จะลืมไม่ได้เลยก็คือดุสิตเฉลิมแสนเป็นนักเตะไทยคนล่าสุดนะครับที่มีชื่อติดโผดาราเอเชียในปี 2537 นะครับจนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีใครสามารถก้าวไปยืนต่อจากดาวเตะรายนี้ได้ในทีมดาราเอเชีย ครับนั่นก็คือเรื่องราวของดุสิตเฉลิมแสนในช่วงของ Play Profile ช่วงหน้าเราจะไปพูดคุยกับดาราเอเชียคนนี้กันว่าอะไรที่ทำให้เขาก้าวข้ามทุกอย่างทั้งอุปสรรคความกดดันจนยืนหยัดอยู่ในสังคมฟุตบอลไทยได้แบบยอดนักเตะในตำนานที่ยังสามารถจับต้องได้และพร้อมช่วยพัฒนาวงการฟุตบอลไทยที่เขารักให้ก้าวหน้าต่อไป